สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วนะคะต่อจากตอนที่แล้วมีเสียงเบาๆแต่ลื่นไหลดังสะท้อนเข้ามาในเต็นท์กบคำสั่งของคาริกิลิโอนั่นเป็นปัญหานะท่านหัวหน้ากล่าวว่าจะไม่ยอมให้พวกเจ้าถอยทัพไปนะครับผู้ชายคนนั้นปรากฏตัวออกมาขัดขวางศูนย์บัญชาการที่เร่งรีบอย่างหน้าตาเฉยสายตารวมไปที่ทางเข้าเต็นท์ที่ยืนอยู่ตรงนั้นคือผู้ชายห้อยอาวุธที่เรียกว่าคาตานะอยู่ตรงเอวและสวมเครื่องแต่งกายแนวต่างประเทศผมสีขาวที่มีลายพ้อยสีทองรวบไปข้างหลังและผูกเป็นช่อเดียวกันแต่ประกายตาอันแหลมคมกับท่ายืนตัวตรงนั้นทำให้รู้สึกถึงความมีอายุของผู้ชายคนนั้นแกเป็นใครกันกฤษณะก้าวเข้าไปข้างหน้าหนึ่งก้าวและถามขออภัยด้วยชื่อของข้าคืออาเกล่าเป็นผู้ถูกใช้มาในครั้งนี้ในฐานะทูตโดยท่านคาเรล่าซึ่งเป็นเจ้านายครับตัวตนที่แท้จริงของผู้ชายคืออาเกล่าเบื้องต้นได้ตัดสินที่จะส่งเขามาในฐานะทูตของริมุรุผู้รักสันติเพื่อเรียกร้องขอให้ยอมจำนนผู้ที่คาดหวังเรื่องที่กองทัพจักรวรรดิจะยินยอมเห็นชอบด้วยมีน้อยกลับกันมีคนจำนวนมากที่เสียใจว่าอาจไม่มีบทบาทแต่อาเกล่าผู้ซึ่งเป็นคนมีสามัญสำนึกจำนวนน้อยเริ่มเรียกร้องว่าเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับนักรบเกลโดจึงยินยอมเพราะโมมิจิก็ไม่คัดค้านด้วยจึงรับคำสั่งมาในหน้าที่ของทูตเดิมทีการเคลื่อนไหวนี้มีความหมายแฝงอยู่อย่างมากว่าถ่วงเวลาจนกว่ากองทัพเทมเพสจะเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วไม่ว่ากองทัพจักรวรรดิจะต่อต้านจนถึงที่สุดหรือยอมจำนนเลือกข้อไหนก็ไม่ว่ากันแต่ว่าจะไม่ยอมให้หนีไปเหล่าผู้ที่เข้าร่วมการบุกรุกในครั้งนี้ทุกคนต้องได้รับโทษนั่นคือการตัดสินของริมุรุอากิระนับถือในความตั้งใจนั้นด้วยเหตุนี้จึงไม่คิดจะปล่อยให้พวกคาริกิริโอในที่แห่งนี้หนีไปอย่างเด็ดขาดเสนาธิการคนหนึ่งส่งเสียงออกไปหาอากิระคนนั้นทูตงั้นหรอท่านหัวหน้าที่แกว่านั่นหมายถึงเจ้ามาริมุรุอย่างนั้นหรอเมื่อถูกถามอย่างนั้นอากิระก็มีสีหน้าที่รุนแรงออกมาชั่วแวบหนึ่งช่างยโสนักที่เรียกท่านหัวหน้าอันยิ่งใหญ่ของพวกเราโดยไม่เติมคำว่าท่านจงสำนึกด้วยความตายเถอะในเวลาเดียวกันกับที่คำพูดนั้นจบลงคอของเสนาธิการที่เอ่ยถามก็ร่วงลงไปในพวกคนที่อยู่ที่แห่งนี้ไม่สามารถรู้สึกได้ถึงวี่แววที่อากิระชักดาบออกมาขนาดกฤษณะผู้อยู่ใกล้ที่สุดก็ไม่สามารถตอบสนองได้เหมือนกันแค่ดาบเล่มเดียวทำให้อากิระครอบครองสถานที่แห่งนี้ไปแล้วดูเหมือนจะมีท่าทีที่พร้อมจะรับฟังเรื่องของข้าแล้วสินะครับถ้าอย่างนั้นขอแจ้งให้ทราบจงทิ้งอาวุธโดยพลันและยอมจำนนเสียหากทำเช่นนั้นแล้วจะมอบชีวิตที่ใช้อย่างวางใจได้ในฐานะทาสให้เองถ้าคิดต่อต้านก็ได้เหมือนกันมาตัดสินให้รู้ผลแพ้ชนะด้วยความกล้าหาญกันเถอะจะรอ1 ชั่วโมงถ้าจะยอมจำนนก็จงแสดงเจตจำนงก่อนถึงเวลานั้นอาเกล่าพูดเท่านั้นและเขาก็หันหลังในตอนนี้คาริกิริโอใช้สมองทำงานสุดชีวิตคิดว่ามีแผนอะไรที่ดีที่สุดหรือเปล่าและจึงเลือกที่จะต่อรองกับอาเกล่าโดยเดิมพันด้วยความหวังอันน้อยนิดเดี๋ยวก่อนไม่สิขอโทษด้วยช่วยรออีกสักนิดนึงได้หรือเปล่าอาเกล่าหยุดเท้าและหันกลับไปหาคาริกิริโอ ขออภัย ชื่อของฉันคือคาริกิริโอ เป็นหัวหน้ากองทัพนี้ และเป็นผู้รับผิดชอบสูงสุดของแผนการครั้งนี้ด้วย คาริกิริโอกล่าวเช่นนั้น แล้วมีธุระอะไร เพราะจุดประสงค์ของอาเกล่าคือการถ่วงเวลา จึงเลือกที่จะฟังเรื่องของคาริกิริโอ คาริกิริโอเห็นปฏิกิริยาตอบสนองแบบนั้นของอาเกล่าจึงฝากความหวังไว้กับการต่อรองท่านอาเกล่าเมื่อคู่นี้ที่กล่าวว่าถ้ายอมจำนนจะรับพวกเราไว้น่ะ อยากให้ไต่ตองเงื่อนไขใหม่ได้หรือเปล่า การให้เป็นทาสเป็นเรื่องไร้มนุษยธรรมมาก ถึงอย่างไรก็เป็นเงื่อนไขที่ยากจะรับได้เหล่าเสนาธิการตกใจพร้อมกันกับความเห็นที่กระทันหันของคาริกิริโอ แต่ก็ไม่มีผู้ที่เอ่ยความเห็นคัดค้านในที่แห่งนี้เลย เพราะได้ฝากความหวังให้กับความเป็นไปของการต่อรองครั้งนี้แล้ว ดีที่อาเกล่ายังไม่พูดอะไร คาริกิริโอจึงพูดต่อไปอยู่ฝ่ายเดียวถ้าเป็นแบบนี้ทางฝั่งท่านจะได้ชัยชนะไปโดยที่ไม่เกิดความเสียหายแทนที่จะสู้กับพวกเราที่กลายเป็นทหารที่ไม่กลัวตายมากกว่านะไม่ใช่การให้เราเป็นทาสจะยอมให้พวกเราหนีไปสักครั้งได้หรือเปล่าแน่นอนว่าจะจ่ายเงินชดเชยให้และสัญญาว่าต่อจากนี้จะเลี่ยงการบุกรุกไม่สิไม่ใช่เพียงแค่นั้นฉันกำลังคิดว่าจะกลับประเทศไปกล่าวข้อเสนอกับจักรพรรดิถึงเรื่องเป็นพันธมิตรกับประเทศของท่านด้วยถ้าจักรวรรดิกับประเทศของท่านร่วมมือกันก็ง่ายที่จะครองโลกนี้และคงสามารถอยู่ในฐานะที่ได้เปรียบแม้กระทั่งกับเหล่าจอมมารตนอื่นๆคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่เลวสำหรับฝ่าบาทริมุรุด้วยนะพวกเราจะไม่ลืมบุญคุณเลยเป็นยังไงบ้างจะช่วยรับเรื่องไปถึงฝ่าบาทจอมมารริมุรุได้หรือเปล่าคาริกิริโอพูดสุดชีวิตพอคิดถึงสถานการณ์ปัจจุบันการปราบปรามดราก้อนและการปราบปรามเขาวงกตก็ล้มเหลวโดยสมบูรณ์พลทหารที่ปฏิบัติยุทธการก็ตายทุกคนที่ยังมีชีวิตรอดอยู่คือคนจำนวนน้อยกว่า 200,000 ในที่แห่งนี้การบุกรุกครั้งนี้ถือว่าล้มเหลวอย่างมากไม่ว่าจะมองจากใครก็ตามมาถึงขนาดนี้แล้วคาริกิริโอก็ทำได้แต่ต้องยอมรับมันนอกจากนั้นยังคิดด้วยว่าจะให้ผู้ที่เหลือรอดอยู่ในที่แห่งนี้ได้กลับไปถึงประเทศอย่างปลอดภัยนี่เท่านั้นเพียงสิ่งนี้เท่านั้นที่เป็นความรับผิดชอบที่คาริกิริโอสามารถรับได้คาริกิริโอพูดเรื่องที่อยากพูดจนจบรอปฏิกิริยาตอบสนองของอาเกล่ารู้อยู่แล้วว่าเป็นเรื่องที่เข้าทางสำหรับพวกตนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีโอกาสชนะจำนวนลดลงจากตอนแรกอย่างมากก็จริงแต่ก็ยังเป็นกองทัพใหญ่ที่มีเกือบ 200,000 ทางด้านจำนวนคงไม่ได้ไปกว่ากองทัพจอมมารและสำหรับจอมมารแล้วคงไม่สนุกด้วยถ้าจำนวนทหารขนาดนี้เกิดอาละวาดอย่างไม่กลัวตายขึ้นมาบนพื้นโลกต่างกับเขาวงกตต่อให้ตายไปก็คืนชีพกลับมาไม่ได้เพราะฉะนั้นข้อเสนอนี้ที่จะทำให้ชัยชนะสมบูรณ์แบบเป็นความจริงได้นั้นมีค่าพอให้ลองไต่ตองอีกครั้งหนึ่งแน่นอนอย่างน้อยก็เป็นข้อเสนอประเภทที่อากิระอยู่ตรงหน้าสามารถตอบได้จะต้องไปแจ้งทางจอมมารริมุรุอย่างแน่นอนหากรับเรื่องไปส่งถึงจอมมารริมุรุได้จากนั้นไปจะเป็นของจริงต่อให้ไม่ยอมปล่อยให้ทุกคนหนีไปก็ตามก็แค่ต่อรองให้ปล่อยพวกคนส่วนหนึ่งให้หนีไปได้ก็พอถ้าเป็นไปได้ตัวเองก็ด้วย การที่จะให้เป็นทาสก็หมายถึงจะไม่เอาชีวิตสินะความคิดตื้นๆที่ไม่สมกับเป็นจอมมารแต่ครั้งนี้มันน่าจะช่วยเหลือเราได้เดี๋ยวค่อยซื้อทหารปลายแถวกลับคืนมาก็ได้อย่างไรก็ตามตรงนี้จะต้องกลับไปประเทศไปแจ้งสถานการณ์ให้ฝ่าบาทฟังคาริกิริโอคิดเช่นนั้นเสียดายชีวิตตัวเองยิ่งกว่านั้นคืออยากช่วยชีวิตเหล่าพลทหารให้มากเท่าที่จะทำได้และจะต้องนำข้อมูลที่ถูกต้องกลับไปถึงท่านจักรพรรดิให้ได้นั่นคือใจจริงที่ตรงไปตรงมาของคาริกิริโอกำลังรบของศัตรูมีน้อยมากเลยทดลองคำนวณมากเกินไปนั่นจะกลายเป็นสาเหตุของความพ่ายแพ้ในครั้งนี้แต่นี่เป็นเรื่องสุดวิสัยดราก้อนเทมเพสและนานาประเทศตะวันตกต่อให้ปะทะกับสามอิทธิพลเหล่านี้ในเวลาเดียวกันถ้าเป็นกำลังรบมากมายในครั้งนี้ก็สามารถชนะได้มีความมั่นใจถึงชัยชนะที่แน่นอนแท้ๆแต่ผลสรุปกลับเป็นแบบนี้ลูกน้องของจอมมารริมุรุมีสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งเทียบเท่าดิซัสเตอร์อยู่หลายตัวเรื่องบ้าบอแบบนั้นไม่มีทางจินตนาการออกมาได้แน่ด้วยความผิดพลาดในครั้งนี้คาริกิริโอคงไม่สามารถหลีกเลี่ยงการสูญเสียอำนาจไปได้แล้วแต่การมีผู้เสียชีวิตมากกว่านี้กระทั่งเสาหลักของจักรวรรดิอาจจะพังทลายลงได้เหมือนกันตอนนี้ต่อให้ทิ้งศักดิ์ศรีก็ควรหนีสักครั้งและเดิมพันที่จะฟื้นฟูใหม่อีกครั้งในอนาคตคาริกิริโอเป็นคนโลภแต่ก็ไม่ได้ไร้ความสามารถเพราะฉะนั้นจึงแจ้งข้อเสนอนี้ออกมาถ้าจอมาริมุรุมีความประสงค์จะเอาชีวิตของฉันละก็มันก็ช่วยไม่ได้จะต้องมีใครสักคนที่นำข้อมูลกลับไปถึงฝ่าบาทลูโดล่าแน่นอนถ้าทำอย่างนั้นได้หมายความว่าความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ก็จะเกิดขึ้นมาคาริกิริโอคิดคาริกิริโอเผชิญหน้ากับการต่อรองด้วยการตัดสินใจที่ตัวเองยอมเป็นผู้เสียสละแต่ทั้งหมดมันช้าเกินไปมาถึงตอนนี้แล้วคิดว่าทางนั้นจะมีฐานะที่เสนอเงื่อนไขได้งั้นหรอในตอนที่เหยียบความปราณีของท่านเทสทารอซ่าชะตากรรมของพวกเจ้าได้ถูกกำหนดไว้แล้วจะต่อต้านหรือทำตามก็จงเลือกตามใจชอบเลยนั่นคือคำตอบของอาเกล่าในระหว่างที่ไม่มีใครขยับอาเกล่าได้จากเต็นท์ไปอย่างไม่ใส่ใจและสุดท้ายก็ทิ้งคำพูดไว้หนึ่งคำว่าอย่าคิดที่จะหนีเด็ดขาดจะทำยังไงดีล่ะมีชาถามคาริกิริโอที่ยืนนิ่งจิตใจเลื่อนลอยอยู่โดยไม่แต่งคำความเงียบสงบต่อเนื่องไปสักพักหนึ่งมีแต่ต้องสู้เท่านั้นชีวิตของพวกเราทั้งหมดเป็นขององค์จักรพรรดิถ้าเป็นทาสก็อาจจะมีชีวิตยืนยาวต่อไปได้แต่หากให้ทนกับความเหยียดหยามแล้วก็จะเป็นการเสียหน้าแก่องค์จักรพรรดินะคาริกิริโอตอบเช่นนั้นคาริกิริโอซ่อนความตั้งใจนั้นไว้เงียบๆและตัดสินใจแต่เราไม่มีทั้งรถถังมนตาและเมจิกแคนเซลเลอร์นะครับรู้ใช่ไหมว่าเป็นการรบที่ยากลำบากนะครับเสนาธิการถามเช่นนั้นไม่เป็นไรจุดประสงค์ไม่ใช่เพื่อเอาตัวรอดอีกแล้วจงจับตาดูเรื่องที่ต้องเอาข้อมูลกลับไปถวายแด่องค์จักรพรรดิต่อให้ต้องสูญเสียพลทหารไปสักแค่ไหนแค่พวกนายก็ยังดีจงมีชีวิตต่อไปให้ได้คาริกิริโอตอบเช่นนั้นปะโปรดรอก่อนครับถ้างั้นท่านตั้งใจจะทำอะไรหรอครับเสนาธิการถามเช่นนั้นไม่รู้ล่ะจะแสดงศักดิ์ศรีในฐานะทหารจักรวรรดิให้พวกอสูรได้เห็นเองเว้ยคาริกิริโอตอบเช่นนั้นภายใต้สถานการณ์สิ้นหวังในที่สุดคาริกิริโอก็ทิ้งความโลภของตนไปได้ผลลัพธ์ที่ออกมาคือเขาดึงศักดิ์ศรีในฐานะทหารอันบริสุทธิ์กลับคืนมาแล้วเมื่อเห็นคาริกิริโอบรรยากาศเปลี่ยนแปลงไป สีหน้าของเหล่าผู้ช่วยและเสนาธิการก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย พวกเราไม่ใช่พวกที่ไม่รู้จักอาย อย่างทิ้งท่านไว้คนเดียวแล้วหนีไปหรอกนะครับ ถูกต้องแล้วครับ การดิ้นรนครั้งสุดท้ายก็น่าสนุกดีไม่ใช่หรอครับ ยังไม่ได้หมายความว่าจะแพ้นะ ต่อจากนี้ไปคือพลังที่แท้จริง ของกองพลจักรกลต่างหากครับ พลังใจเพิ่มขึ้น และความฮึกเหิมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากทั่วทุกทาง มิชาถอนหายใจอยู่คนเดียว ท่ามกลางบรรยากาศแบบนั้น ถ้าอย่างนั้นขอฉันหนีไปก่อนนะคะ ฉันไม่มีนิสัยที่น่าเลื่อมใส พอจะไปร่วมฆ่าตัวตายกับพวกท่านนะคะ เธอโบกมือพลางประกาศอย่างนั้นราวกับว่าตัวเองจะรับบทบาทถูกเกลียดเอง คาริกิริโอฝืนยิ้ม ขอโทษด้วย ถ้าเป็นเธอแล้วก็มีช่องทางของเจ้าเด็กยูกิสินะ ช่วยไปแจ้งองค์จักรพรรดิถึงความไร้สามารถของฉันให้ถูกต้องด้วยนะ คาริกิริโอกล่าวเช่นนั้น รับทราบค่ะท่าน มีชาฝืนยิ้มกลับไป ไม่มีใครหยุดมีชาเลย ไม่มีผู้ใดที่ไม่เข้าใจว่าความตายต่อจากนี้ไม่ใช่เส้นทางที่สบาย ส่วนคนคุ้มกัน หน้าที่นั้นพวกเราจะรับเอง มีเงาคนปรากฏเข้ามาในเต็นท์เร็วกว่าที่คาริกิริโอจะพูดจบก่อน ตัวตนที่แท้จริงนั้นคือเบอร์นี่กับจีอูที่เพิ่งหนีออกมาจากเขาวงกตเมื่อครู่นี้ Double O Number กิษณะเอ่ยขึ้น กิษณะหรอ ไม่ได้พบกันตั้งนานเลยนะ ถึงจะอยู่ที่นี่ต่อไปก็มีแต่ตายเท่านั้นแหละ นายจะมาด้วยกันไหม ทุกคนพูดไม่ออกกับคำพูดนั้น Double O Number ซึ่งเป็นกำลังรบที่แข็งแกร่งที่สุดของจักรวรรดิเอ่ยถึงสถานการณ์ที่จะแพ้ล่วงหน้าออกมา ความจริงนั้นกำลังเล่าถึงความเข้มงวดในการรบที่กำลังรออยู่ต่อจากนี้ ไม่หรอก ฉันจะอยู่กับท่านคาริกิริโอ กิษณะตอบเช่นนั้น งั้นหรอ ถ้างั้นขอสัญญาเลยว่าจะแจ้งฝ่าบาทถึงบทบาทของพวกคุณให้ได้ การตายของพวกคุณไม่ใช่การตายไปเปล่าประโยชน์ แต่คงจะเป็นการตายในสนามรบที่มีเกียรติ จงสู้ให้สุดกำลัง สิ่งนั้นต้องมีความหมายตามมาแน่นอน คำพูดของเบอร์นี่ดังก้องอย่างหนักหน่วง และจีอูก็เห็นด้วยโดยไม่ปีปากพูด และทั้งสองคนก็พามีชารีบถอนตัวออกจากสถานที่แห่งนี้ทันที พวกที่เหลืออยู่ได้เตรียมใจไว้แล้วไม่จำเป็นต้องรักษาเวลาที่ทูตได้ชี้แนะไว้หรอก ก่อนที่กองทัพศัตรูจะเตรียมตัวเสร็จ ก็ใส่การโจมตีด้วยกำลังสูงสุดเลย คำสั่งของคาริกิริโอส่งไปถึงท้ายแถวภายในพริบตา และทุกคนก็เริ่มรีบเร่งเคลื่อนไหว เพื่อมุ่งหน้าสู่ศึกตัดสินครั้งสุดท้ายด้วยพลังทั้งหมด ตัดมาทางเกลโดงั้นหรอ เลือกที่จะตัดสินสินะ เกลโดมองดูกองทัพจักรวรรดิที่เริ่มรีบเร่งเคลื่อนไหว เขาแสดงความเคารพชัยชนะของตัวเองยังไม่เป็นที่แน่นอน มิหนำซ้ำ ทางด้านจำนวนเสียเปรียบเป็นอย่างมาก ต้องห้ามประมาท จะให้มีเรื่องอย่างการมีคนตาย ให้กับศัตรูที่เป็นเสือจนตอกไม่ได้อย่างเด็ดขาด หน้าที่ของกองพลที่2ที่นำโดยเกลโด คือตั้งรับสภาพแนวหน้าสุด ปกป้องหน่วยกำลังไฟที่เตรียมพร้อมอยู่ข้างหลังให้ถึงที่สุด ถ้าทำอย่างนั้นแล้วจะได้ชัยชนะมาเอง นี่คือกลยุทธ์ที่พวกคนแคระถนัดกัน แผนการยิงเวทมนต์อันไร้กาจออกมาจากด้านในของกองทัพซึ่งเป็นกำแพง เข้าใจได้ง่ายและเข้ากับเกลโด กองพลที่ 4 ที่รับผิดชอบกำลังไฟ ผู้บัญชาการคือโมมิจิเผ่าเทนงุชัยชนะเพื่อสามี เธอฉีกยิ้มให้กำลังใจกับพรรคพวกที่มารวมตัวกัน การจะปราบปรามจากรอบด้านนั้น เป็นอุบายที่ร้ายกาจฉวยจังหวะปิดล้อม และพอรู้ตัวอีกที ก็ถูกจัดการเรียบร้อยไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เกลโดคิดว่าในขั้นตอนการปราบปราม เบนิมารุอาจจะแพ้โมมิจิ แต่เจ้าตัวก็อาจจะไม่แพ้เสียทีเดียวก็ได้ ถ้าเขาไม่ต้องการจริงๆ คงจัดการไปแล้ว หากไม่ใช่อย่างนั้น ชื่อของผู้ปกครองจะต้องเสียน้ำตาเอาแน่ ปัญหาคือ จุดที่มีผู้หญิงที่รักใคร่เบนิมารุอยู่เยอะ ที่เป็นเรื่องดังคืออาบิดถึงกับเป็นเรื่องดังในเหล่าผู้บริหาร ในเรื่องที่เธอกำลังแข่งขันอย่างรุนแรงกับโมมิจิอยู่ สุดท้ายแล้วโมมิจิจะได้นั่งอยู่บนเก้าอี้ของผู้ชนะหรือเปล่า ถ้าลองเดาสุ่มก็ไม่รู้เหมือนกัน ครั้งนี้อาบิก็รีบมาในฐานะกองทัพเสริมด้วยสำหรับเกลโดแล้ว เขากำลังลังเลอยู่ว่าจะให้กำลังใจฝ่ายไหนดี เพราะมีแต่เรื่องแบบนี้ ไม่ว่ายังไงก็ต้องมีคนเศร้าโศก อย่าเข้าไปพัวพันด้วยจะดีกว่า เกลโดสรุปออกมาโดยไม่สมกับเป็นนักรบ เขาปรับความรู้สึกและไปตรวจสอบดูอีกครั้งว่ามีจุดที่ไม่พร้อมหรือเปล่า การเตรียมพร้อมสนับสนุนของกองทัพที่คอยอยู่ข้างหลังนั้นสมบูรณ์พร้อม และหนทางการโจมตีก็ไม่มีปัญหา ไม่เพียงแค่ทัพหลักที่โมมิจินำอยู่ แต่กองกำลังอิสระที่นำโดยชิออน และกำลังเสริมที่นำโดยอาบิดก็เช่นกัน เกี่ยวกับการประสานงานตราบใดที่มีเบนิมารุอยู่ ก็ไม่มีเรื่องที่น่าเป็นห่วงเลย ถ้าข้าทำหน้าที่ได้สำเร็จก็ไม่มีทางแพ้ได้ การตั้งรับของเกลโดเป็นกำแพงเหล็กที่แน่วแน่ รวมกับผู้มีฝีมือของ Yellow Number และ Orange Number แล้วมีถึง 17,000 นาย เหล่านักรบของทางนี้ได้รับการป้องกันกำแพงเหล็กด้วยผู้ปกปักหรือผู้พิทักษ์ unique skill ของเกลโด ยิ่งกว่านั้นด้วยอาวุธที่คุโรเบกับกามเป็นผู้ตีขึ้นมาทำให้ความแข็งแกร่งของพวกเกลโดเสริมแกร่งขึ้น ขนาดสามารถทนต่อกระสุนปืนได้ และการที่กระเพาะของผู้อิ่มเอมหรือผู้ลิ้มรสสิ่งเลิศล้น unique skill ของเกลโดสามารถใช้ร่วมกองพลได้ก็เป็นข้อดีมาก ถ้าเป็นแผลเล็กน้อย ก็สามารถรักษาโดยเวทมนต์จากกองทัพสนับสนุนที่อยู่ข้างหลัง และต่อให้เป็นแผลใหญ่ก็สามารถใช้ potion เดียวนั้นได้เลยเผื่อเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้น ในกระเพาะของเกลโดจึงเตรียม potion เป็นจำนวนมากไว้อยู่เสมอ ไม่เพียงแค่สงครามครั้งนี้ แต่สามารถรับมือได้ทุกสถานการณ์ เขาจึงเก็บสะสม potion ที่ริมุรุสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในยามจำเป็น ไม่มีการเสื่อมคุณภาพลงด้วย จึงเหมาะที่สุดในการเก็บรักษา ครั้งนี้ได้รับอนุญาตแล้วว่าใช้มันได้โดยไม่ต้องเสียดาย แม้จะคิดถึงแนวคิดเรื่องการส่งเสบียงแล้ว หน่วยรบที่สามารถเติมเสบียงในที่แห่งนั้นโดยไม่ขยับตัว เป็นที่น่าพึ่งพาหาได้เปรียบ เหล่าอสูรคงเป็นฟังก์ชันในรูปแบบกำแพงบึกบึนที่สร้างขึ้นมาโดยร่างกายของตัวเอง ไม่มีทางแพ้แน่นอน เกลโดคิดอย่างนั้น ที่เหลือก็เกลโดหันสายตาขึ้นไปบนฟ้า ที่เห็นอยู่ที่นั่นก็คือร่างของเจ้าหน้าที่ทางการทหารคาเรล่าผู้ถูกแบ่งมาสังกัดในหน่วยรบของเกลโด พลังถึงขนาดที่ท่านริมุรุคาดหวังเอาไว้ให้ข้าคนนี้ได้ชมด้วยสิเกลโดคิดเช่นนั้นเหลือเวลาอีกไม่นานจนกว่าจะถึงศึกตัดสินแม้เกลโดจะตื่นเต้นและตัวสั่นแต่ก็รอถึงเวลานั้นอย่างเงียบสงบปลายสายตาของเกลโดคือคาเรล่าที่หยุดนิ่งอยู่บนฟ้าเธอถูกแบ่งมาสังกัดกองพลที่2พร้อมกับอีก2คนที่อยู่ด้วยกันแต่ว่าตอนนี้แยกไปปฏิบัติงานกันอยู่เธอได้รับหอกเกียรติยศระดับหนึ่งมาจากริมุรุแล้วเกลโดซึ่งเป็นนักรบยินดีที่จะรับพวกเธอมาและบอกด้วยว่าให้ทำอย่างที่ตัวเองอยากทำได้เลยเป็นบุคคลที่ถูกใจมากสำหรับคาเรล่าแล้วก็รับรู้ได้ว่าเป็นฝ่ายที่สื่อจิตถึงกันได้คาเรล่าได้รับคำสั่งลับจากริมุรุว่าให้ปกป้องเกลโดด้วยบางทีเทสตาลอสซาและอันติมาก็คงเป็นเช่นนั้นเหมือนกันในกรณีที่มีผู้เก่งกาจขนาดเหล่าผู้บริหารไม่สามารถรับมือได้อยู่ในกองทัพจักรวรรดิการให้ต่อกรกับคนเหล่านั้นเพื่อถ่วงเวลาเอาไว้เป็นหน้าที่ที่แท้จริงของพวกคาเรล่าแต่ว่าตอนนี้มันต่างกันในตอนนี้ซึ่งมีฐานะเป็นทัพหน้าก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องอยู่ด้วยกันแล้วตามความเป็นจริงในระหว่างที่พวกเกลโดรับหน้าที่เป็นกำแพงก็จะไม่มีบทบาทมาถึงพวกคาเรล่าเลยตอนนี้จะถล่มศัตรูแบบไหนดีการคิดเรื่องแบบนั้นเป็นสิ่งที่เธอกำหนดไว้ก่อนผลสรุปคือคาเรล่าจะยิงเวทอะตอมพิฆาตจากบนฟ้าคอยเดี๋ยวนะครับท่านคาเรล่าเมื่อกี้คิดจะทำอะไรหรอครับอากิล่าที่เพิ่งกลับมาจากการยุติหน้าที่ทูตแล้วเร่งรีบเข้าไปหยุดคาเรล่ารูปลักษณ์สุขุมที่ต่อกรกับกองทัพจักรวรรดิไม่อยู่ที่นั่นแล้วต่อหน้าคาเรล่าเขาเป็นได้แค่คนลำบากลำบนคนหนึ่งเท่านั้นอากิล่ารู้สึกสังหรณ์ไม่ดีเลยรีบกลับมาซึ่งดูเหมือนจะถูกต้องจุดที่สัมผัสถึงกลิ่นอายที่ละเอียดอ่อนและอ่านการเคลื่อนไหวของคาเรล่าได้ดูท่าสังหรณ์ในฐานะคนเหนื่อยยากที่ฝึกฝนมาตลอดหลายปีจะฉายแววออกมาโอ้อาเกล่ากลับมาแล้วหรอ ข้าลองคิดดูหลายเรื่องแล้ว เลยคิดว่าจำเป็นต้องฝึกซ้อมหน่อย เพื่อไม่ให้ล้มเหลวในรอบจริงน่ะ คาเรล่าคิดในระหว่างที่คนขี้บ่นไม่อยู่ แต่พอถูกขัดขวาง เธอก็ไม่มีท่าทีกระทบกระเทือนเลย นี่เป็นสิ่งที่พิสูจน์ชัดเจนว่ามันคือการกระทำเหมือนอย่างปกติ ฝึกซ้อมหรอครับ อาเกล่าเอ่ยถามใช่สิ แค่ทำให้เกิดระเบิดอะตอมบนฟ้าเท่านั้นเอง ก็เหมือนดอกไม้ไฟขนาดใหญ่นิดนึงแหละมั้ง พื้นโลกอาจจะไม่เกรียมด้วยความร้อนที่เหลืออยู่บ้าง แต่ก็เป็นเรื่องอัธยาศัยไมตรีนั่นแหละ เป็นยังไงล่ะ ถ้าอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาใช่ไหม คาเรล่าตอบเช่นนั้น สุดยอดสมบูรณ์แบบ สมกับเป็นท่านคาเรล่าเลยค่ะ สาวน้อยที่เตรียมตัวอยู่ด้านข้าง กล่าวชมเชยคาเรล่าที่ทำหน้าอวด สาวน้อยคนนั้นเป็นคู่หูที่เท่าเทียมกับอาเกล่า SP นั่นเอง รูปหน้าน่าเอ็นดู แต่นิสัยไม่ดีมากๆ เรียกว่าเลวร้ายที่สุดก็ไม่พูดเกินไป เห็นอย่างนี้แต่มีฝีมือแน่นอน เพราะฉะนั้นสำหรับอาเกล่าจึงยากที่จะจัดการ เดิมทีแล้วเพื่อนร่วมงาน ซึ่งต้องแบ่งปันความลำบากเดียวกัน ทว่า SP เอาแต่ตามติดคาเรล่าไม่ได้ทำประโยชน์ใดเลย เอาแต่กระทำตามความตั้งใจ โดยไม่ถูกคาเรล่ายับยั้งแม้แต่ครั้งเดียว เธอมีนิสัยไม่ดีที่ยัดเยียดหน้าที่เสียหายทั้งหมดให้กับอาเกล่า และตัวเองก็เน้นประจบสอพอคาเรล่า ผลลัพธ์คือสภาพแวดล้อมมันน่าปวดหัว เรื่องลำบากทั้งหมดจะมาลงที่อาเกล่า เทสทารอสซาผู้มีเหตุผลและมีเจตนาร้ายกับอันติมาที่ตามหาความโหดร้ายยิ่งกว่านี้ก็พอๆกันมันไม่ใช่ปัญหาที่ว่าแค่ไม่มีเจตนาร้ายก็ถือว่าดีแล้วคาเรล่ามักไม่หวนคิดเรื่องสร้างความรบกวนรอบด้านและใส่พลังเต็มที่อยู่ตลอดเวลามองจากมุมอาเกล่าแล้วเธอเป็นเจ้านายจอมปัญหาแม้เธอจะหัวเราะว่าเหมือนความเสียหายจะเยอะไปหน่อยเขาก็ไม่รู้สึกตลกเลยไม่สามารถมีสภาพจิตใจที่จะหัวเราะร่วมกันได้ในจุดนั้น SP เพื่อนร่วมงานมีนิสัยที่คล้ายคลึงกับคาเรล่าเพราะฉะนั้นจึงไม่มีเรื่องกลุ้มใจอะไรความจริงนั้นทำให้อาเกล่ารู้สึกอิจฉามากสุดยอดอะไรของเจ้าฮะเจ้าเงียบไปเลยก่อนอื่นอาเกล่าผู้เหนื่อยอยากตะโกนใส่ SP ที่ไร้ความรับผิดชอบจากนั้นก็หันไปทางคาเรล่าและเริ่มอธิบายอย่างสุภาพเหมือนพูดกับเด็กอยู่ฟังนะครับท่านคาเรล่าตอนนี้ข้าได้ไปยังกองทัพศัตรูในฐานะผู้ส่งสารแล้วนะครับดังนั้นการไม่เข้าไปยุ่งจนกว่าเวลาจะมาถึงเป็นกฎในสงครามนะครับคาเรล่าก็กล่าวว่าว่าไงนะแต่นี่มันเป็นการฝึกซ้อมนะอาเกล่าก็ตอบว่าไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมสิ่งที่ทำไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับคาเรล่าซึ่งเป็นหัวหน้าของอาเกล่ามีนิสัยที่เหมือนรถไม่ติดเบรกยากลำบากมากที่จะหยุดเธอไว้เพราะแค่พลังก็เหนือกว่ามากแล้วจึงแบกรับการจัดการไม่ไหวในยามปกติแล้วเธอจะชอบยั่วยุจอมมารเลออนโจมตีด้วยเวทอะตอมพิฆาตใส่ยั่วยวนซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนอย่างทุกวันเพราะจอมมารเลออนเป็นผู้ใหญ่จึงไม่เกิดสงครามขึ้นแต่ถ้าเป็นจอมมารตนอื่นแล้วก็สงครามคงจะเริ่มไปเรียบร้อยแล้วเธอจะอาละวาดเท่าที่ต้องการและโดนเด้งกลับไปอยู่โลกปีศาจแน่จุดประสงค์ของคาเรล่าคือความสำราญชั่วพริบตาเพราะฉะนั้นจึงไม่วางความสำคัญไปที่ผลชนะของการต่อสู้ด้วยเหตุนั้นต่อให้แพ้ก็คงหัวเราะอย่างหนักพร้อมกับลาจากไปเพราะเจ้าตัวไม่คิดว่าแพ้จึงไม่มีความเสียหายใดๆและไม่เชื่อมโยงไปถึงความสำนึกผิดเลยจะสอนสามัญสำนึกให้คาเรล่าคนนั้นได้ยังไงนั่นเป็นเรื่องกลุ้มใจของอาเกล่าเมื่อไม่นานมานี้แต่ว่าตอนนี้มันต่างกันมาจนถึงตอนนี้ไม่มีตัวตนระดับสูงแม้ในหมู่เดมอนซึ่งเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดไม่มีผู้ที่สามารถออกคำสั่งให้กับพวกอาเกล่าซึ่งเป็นชนชั้นผู้มีอำนาจได้และยิ่งกว่านั้นเพียงแค่รายงานความเห็นต่อคาเรล่าซึ่งทำให้เหล่าปีศาจชั้นสูงผู้มีอำนาจเชื่อฟังได้ก็ต้องเอาชีวิตเข้าแลกแล้วเพราะอาเกล่าเป็นคนที่ถูกใจของคาเรล่านั่นเองจึงไม่ถูกลบตัวตนออกแค่ยอมให้ติดตามไปด้วยทว่าตอนนี้คาเรล่าคนนั้นก็ได้กลายเป็นลูกน้องของจอมมารริมุรุไปแล้วยุคสมัยต่อจากนี้ไปเพื่อให้ความไว้วางใจของจอมมารริมุรุดีขึ้นกว่านี้อากิล่าจึงคิดว่าจำเป็นต้องจดจำเรื่องความอดทนเอาไว้และไม่เคลื่อนไหวตามสัญชาตญาณแต่ต้องใช้หัวสมองด้วยสิ่งจำเป็นสำหรับการทำแบบนั้นคือให้คาเรล่าซึ่งเป็นหัวหน้าจำเรื่องสามัญสำนึกนั่นเองคาเรล่านั้นสามารถจำเรื่องที่กำหนดโดยกฎหมายหรือสัญญาอย่างถูกต้องและจัดการเองได้เหมือนกันอาเกล่าหวังไว้ว่าถ้าอย่างนั้นก็อยากให้คิดถึงเรื่องต่างๆยามปกติสักนิดหนึ่งแล้วค่อยเคลื่อนไหว ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ความลำบากลำบนของข้าก็จะได้บรรเทาลงบ้างอาเกล่าพยายามว่ากล่าวตักเตือนคาเรล่าอยู่ทุกวันโดยเก็บความหวังเล็กน้อยอย่างนั้นไว้ในใจด้วยเหตุนั้นอาเกล่าจึงถือโอกาสนี้อบรมสั่งสอนคาเรล่าหากมองจากด้านข้างแล้วเหมือนหลานถูกคุณปู่โกรธอยู่แต่เจ้าตัวไม่ได้ใส่ใจเรื่องนั้นเลยเขาเล่าอย่างต่อเนื่องว่าตอนนี้คือโอกาสพูดให้เข้าใจง่ายๆเป็นเรื่องยากมากๆสำหรับคาเรล่าที่เบื่อง่ายและไม่ยอมฟังคนอื่นพูดอาเกล่าอธิบายเรื่องการปฏิบัติในสนามรบให้กับคาเรล่าไปเรื่อยๆแต่ในตอนนั้นอยู่ดีๆกองทัพจักรวรรดิก็เคลื่อนไหวนี่อาเกล่ากว่าจะถึงเวลาที่เจ้ากำหนดยังเหลืออยู่มากเลยนะถ้าอย่างนั้นในระหว่างที่ฟังเรื่องน่าเบื่อของเจ้าอยู่แสดงว่าข้าถูกจักรวรรดิแซงหน้าไปก่อนแล้วสินะคาเรล่ากล่าวเช่นนั้นอาเกล่าเครียดขึ้นมาในความหมายสองชั้นคาเรล่ามีนิสัยที่ปกติจะไม่ออมแรงให้ถ้าโกรธขึ้นมาก็จะระเบิดข้ามความบ้าคลั่งถ้าหากโทสะนั้นหันไปหอกไปหาอาเกล่าแล้วก็ยอมแพ้ที่จะมีชีวิตอยู่ต่อได้เลยและอีกเรื่องหนึ่งคือความโกรธที่มีต่อจักรวรรดิเขากำลังอธิบายเรื่องการปฏิบัติในสงครามให้คาเรล่าอยู่แท้ๆแต่กลับถูกทำให้เสียเรื่องอาเกล่ารู้สึกโกรธอย่างที่ไม่ได้เห็นมานานแล้วต่อการกระทำรุนแรงที่ถือได้ว่าเป็นการหักหลังของจักรวรรดิแบบนั้นท่านคาเรล่าไม่ต้องไปสนใจคุณปู่แบบนั้นแล้วไปสั่งสอนพวกที่รักษากำหนดการไม่ได้กันเถอะค่ะ SP หันสายตาไปหาอาเกล่าเหมือนจะพูดว่าขอบคุณข้าด้วยนะเจ้าบ้าพร้อมกับชี้ไปหากองทัพจักรวรรดิเพื่อดึงความสนใจของคาเรล่าพวกเกลโดจัดตั้งกองทัพกองกำลังทหารเกือบ 200,000 นายที่ถูกควบคุมซึ่งกำลังมุ่งหน้าเข้ามาใกล้ทางนี้มองเห็นเหล่าพลทหารของจักรวรรดิจำนวนท่วมท้นเต็มสายตาที่เป็นแค่เหยื่อที่เหมาะเจาะเมื่อดูจากท้องฟ้าคาเรล่าพยักหน้ายิ้มแย้มเอาอย่างนั้นกันเลยอาเกล่าแน่นอนว่าไม่ห้ามสินะคำถามมาพร้อมกับรัศมีที่น่าเกรงขามราวกับจะบอกว่าถ้าห้ามแล้วก็จะฆ่าแต่ปฏิกิริยาของอาเกล่าต่างไปจากที่คาเรล่าคาดเดาเอาไว้ จะว่าไปแล้วข้าได้แจ้งไปว่าจะรอ1 ชั่วโมงก็จริงแต่ไม่ได้บอกว่าจนกว่าจะถึงตอนนั้นห้ามโจมตีด้วยนะครับดูเหมือนว่าความรับผิดชอบที่ไม่ประสานงานให้ดีในครั้งนี้จะอยู่ที่ข้านะครับการทำหน้าที่ตัดศีรษะผู้ที่อยากตายก็เป็นข้อพึงประสงค์ของนักรบเหมือนกันไม่ต้องออมแรงนะครับทำตามที่ท่านต้องการให้เต็มที่ไปเลยก็ได้อาเกล่าเองก็เตรียมใจไว้แล้วเรียบร้อยเขาเป็นบุคคลที่ใจดีไม่สมกับเป็นปีศาจแต่เขาเกลียดมากกับเรื่องที่เจ้านายถูกดูหมิ่นหรือถูกทำลายสัญญาบ้างจักรวรรดิได้ทำให้อาเกล่าคนนั้นโกรธแล้วดีเลยรู้สึกตื่นเต้นจริงๆเพราะงั้นข้าถึงได้ชอบเจ้ามากยังไงล่ะคาเรล่ากล่าวเช่นนั้นอาเกล่าไม่ห้ามอีกแล้วคาเรล่าที่รู้ตัวถึงเรื่องนั้นหัวเราะอย่างดีใจสุดขีดถ้างั้นก็เริ่มกันเลยไปสอนให้รู้กันไปเลยว่าถ้าดูถูกพวกเราจะต้องเจอเรื่องแบบไหนกันคาเรล่ากล่าวด้วยเหตุนี้จำนวนสงครามจึงเกิดขึ้นจักรวรรดิไม่รู้ว่าการกระทำของพวกตนไปมอบการอนุญาตให้ดำเนินโทษประหารชีวิตได้ เอาล่ะ ถ้างั้นโปรยฝนเวทอะตอมพิฆาตเลยดีไหมนะ คาเรล่าเอ่ยถาม นั่นดีเลยค่ะ ระเบิดดอกไม้เบ่งบานบนพื้นโลก วิเศษเลยค่ะ SP ตอบเช่นนั้น และจะได้รู้ว่าในตอนที่ทำให้คนที่ปกติสุภาพอ่อนโยนโกรธขึ้นมา ต้องได้รับการเอาคืนที่รุนแรง ไม่ได้ยังน้อยไปครับ ท่านคาเรล่าโปรดนึกถึงคำพูดของท่านหัวหน้าดูสิครับ ท่านพูดว่าใช้เวทมนต์เด่นๆ ให้กองทัพจักรวรรดิประหลาดใจไปเลยนะ ไม่ใช่หรอครับ อย่างแรกเลย การแสดงพลังทั้งหมดของพวกเราให้เห็น เป็นการเคารพความต้องการของท่านหัวหน้าไม่ใช่หรอครับ อาเกล่ากล่าวเช่นนั้น อย่างนี้นี่เอง คาเรล่าเบิกตาโตขึ้น คำพูดของอาเกล่าถูกต้องจริงๆ และตอนนี้เจ้าตัวอาเกล่าที่เอาแต่บ่นจุกจิก และพยายามหยุดความบ้าคลั่งของคาเรล่านั้นกำลังพูดกับคาเรล่าว่าให้ปล่อยพลังทั้งหมดออกมา ในที่สุดก็เข้าใจแล้ว อาเกล่าตามที่เจ้าพูดเลย ดูเหมือนว่าข้าจะกำหนดขีดจำกัดตัวเองอยู่เสมอเลยสินะ คำพูดของเจ้าทำให้ข้าตาสว่างขึ้นแล้ว เอาล่ะ ก่อนอื่น แสดงไม้เด็ดให้เห็นกันเลยดีกว่า มาแสดงมหาเวทมนต์ที่แม้แต่ข้าเองยังทำไม่เคยสำเร็จ ให้สนุกกันตอนนี้ไปเลย คาเรล่ากล่าว คาเรล่ามีใจสู้แล้ว และปล่อยพลังทั้งหมดขณะที่ไม่เคยทำมาก่อน เอ๊ะ แย่แล้ว อาเกล่าดึงความเยือกเย็นกลับคืนมาแล้ว แต่มันสายเกินไป คาเรล่ามุ่งสติสั่งให้เวทมนต์ทำงานเสียแล้ว เขาถูกจ้องด้วยสายตาของ SP ว่า เอาไง เรื่องแบบนั้นอาเกล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ในเมื่อเป็นแบบนี้แล้ว ก็ปล่อยให้เป็นไปตามที่มันจะเป็นไปเท่านั้น ต่อให้คาเรล่าบ้าคลั่งขึ้นมา แล้วจะถูกต่อว่าภายหลังก็ตาม ถึงตอนนั้นค่อยมาคิดอีกทีก็ได้ เขาตัดสินใจอย่างเด็ดขาด แล้วจึงสนุกกับสถานการณ์นี้ ถึงจะพูดอย่างโน้นอย่างนี้ อย่างไรอากิล่าก็คือเดมอนนั่นแหละ สุดท้ายกองทัพจักรวรรดิที่เริ่มเคลื่อนทัพมา จะล่มสลายด้วยการโจมตีจากฟากฟ้า ม่านพลังหลากชั้นด้วย Legion Magic ป้องกันต่อเวทมนต์ด้วยอุปกรณ์ใหม่ล่าสุด พลังต่อต้านเวทมนต์ระดับสูงของแต่ละคน และอารักษ์ศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากที่ใส่มาโดยไม่เสียดาย วิธีป้องกันแบบนั้นทั้งหมดจะไร้กำลังเมื่ออยู่ต่อหน้าเวทมนต์ทำลายล้างขนาดใหญ่ที่คาเรล่าปล่อยออกมา เวทมนต์นั้นคือหนึ่งในประเภทของเวทอะตอมพิฆาต Gravity Collapse สลายแรงโน้มถ่วงนั่นเอง เวทมนต์ที่ภาคภูมิใจในอานุภาพที่ร้ายกาจที่สุด ในหมู่เวทมนต์อะตอมพิฆาตมากมายนั้นจำเป็นต้องมีพลังงานปริมาณมหาศาล กับพลังควบคุมที่ละเอียดอ่อน ถ้าปล่อย Blitz Core ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเวทมนต์ไว้ มันจะขยายตัวออกทำให้เกิด nuclear flame ขึ้นมา Gravity Collapse คือเวทต้องห้าม ที่เปลี่ยนมาบีบให้เล็กลงนั่นเอง การบีบอัดนั้นบ่งบอกถึงความหมายของการเกิดของสุดยอดแรงโน้มถ่วง ถ้าจะอธิบายง่ายๆ คงเรียกได้ว่าสร้างแบล็คโฮลเทียมขึ้นมา ให้สนามแรงโน้มถ่วงของดวงดาวเพี้ยน และทำให้เกิดสนามพลังสุดยอดแรงโน้มถ่วงเฉพาะแห่งขึ้นมา คนที่หลงเข้าไปในขอบเขตผลกระทบของมิติบีบอัดสูงในเชิงจำกัดจะถูกบีบอัดจนเละชะตากรรมของกองทัพจักรวรรดิที่เจอกับเวทมนต์แบบนั้นน่าเวทนาจนบรรยายอะไรไม่ได้เลยอยู่ดีๆพลังนั้นก็เพิ่มขึ้นราวกับแรงโน้มถ่วงข้างขึ้นมาเหล่าพลทหารจักรวรรดิถูกบดขยี้ด้วยผลกระทบของมันโดยที่แม้แต่น้ำหนักของตัวเองก็ทนไม่ได้เพราะเป็นสถานที่เปิดกว้างจึงกลายเป็นผลร้ายไม่มีหนทางที่จะหนีรอดจากสายตาของปีศาจได้กว่า 80% ของกองทัพใหญ่ที่มีจำนวนใกล้เคียงถึง 200,000 นายถูกจับขังอยู่ในขอบเขตผลกระทบของเวทมนต์นั้นเหล่าพลทหารขยับตัวไม่ได้แล้วแต่คุณค่าที่แท้จริงของเวทมนต์มันต่อจากนี้ไปต่างหากพายุข้างเวทมนต์พัดอย่างรุนแรงในขอบเขตที่กำหนดไว้อย่างถูกต้องพายุใหญ่พลิกผันที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนมิติบีบอัดมาถึงจุดจำกัดและอีกไม่นานพลังทั้งหมดจะรวมอยู่จุดเดียวกันในตอนที่มันเปลี่ยนมาพลิกกลับสุดยอดดาวดวงใหม่ขนาดเล็กจะปรากฏลงมาบนโลกเสาหลักสีดำที่เชื่อมต่อระหว่างสวรรค์กับโลกนั่นเป็นการระเบิดครั้งใหญ่ถึงขนาดรู้สึกเหมือนฝาสู่นรกเปิดทำให้ดินทรายและฝุ่นผงถูกพัดขึ้นฟุ้งถึงชั้นบรรยากาศเหนือพื้นโลกนี่ไม่ใช่เวทมนต์ระดับที่จะใช้บนดาวเคราะห์ได้อีกแล้วถ้าหากไม่กำหนดขอบเขตเอาไว้มหาพงไพแห่งจูราคงกลายเป็นเถ้าถ่านทั้งหมดผู้แข็งแกร่งที่จะสามารถ resist เวทมนต์ได้ไม่มีอยู่ในจักรวรรดิแน่นอนอยู่แล้วเพราะเวทอะตอมพิฆาต Gravity Collapse นี้เป็นการโจมตีทุกธาตุที่รวมปรากฏการณ์กายภาพและเวทมนต์อย่างครบถ้วนด้วยเหตุนี้กองทัพจักรวรรดิกว่าครึ่งหนึ่งจึงสลายไปเป็นผุยผงโดยที่ไม่เข้าใจเลยว่าเกิดอะไรขึ้นคาเรล่าพึงพอใจในการโจมตีหนึ่งครั้งนั้นผู้ลำบากใจคืออาเกล่าที่คืนสติกลับมาแล้วคนที่จุดไฟบอกให้ทำก็คือตัวเองเพราะฉะนั้นจึงบ่นไม่ได้แต่ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะทำให้เกิดสภาพที่น่าเวทนาถึงขนาดนี้อาเกล่าไม่อาจจินตนาการถึงเรื่องนี้ได้เลยไม่สิเขาคิดว่าแย่แล้วมั้งอยู่เหมือนกันแต่พูดให้ถูกคือเขาไม่รู้มาก่อนว่าพลังของคาเลล่ามีถึงขนาดนี้ได้เลยหรือจะทำยังไงดีเขามากู้มาป่านนี้ในเมื่อเป็นอย่างนี้ก็เปล่าประโยชน์แล้วความลำบากของอาเกล่าผู้เหน็ดเหนื่อยยังเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเองและก็ขอจบตอนที่259เพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน EP หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ